สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจอยู่กันที่ Rothenburg นะ อยู่เกตติดเนินแบกนะ รูสบวก วันนี้เราไปดูที่เมืองกันเมืองเขาใหญ่มากเลยสวยและอายุมาก กำแพงที่สร้างไว้ก็อายุประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ด้านหลัง
Und zwar, die Tür konnte man zumachen, richtig, und da eine kleine Tür zum Reingehen. Ne?
อ่า
Konnte man von innen auch machen.
สามีอธิบายให้ฟังว่าประตูใหญ่ซุ้มนะทางเข้า พอเราปิดแล้วเราสามารถใช้ประตูเล็กเปิดเข้ามาได้นะ เมืองนี้คึกคื้นมากเลย ผู้คนเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะว่าเป็นเขตติดต่อหลายประเทศเนาะ นักท่องเที่ยวมาจากหลายต่างหลายประเทศ ส่วนใหญ่แล้วที่ใจฟังฟังดูจะพูดอังกฤษเยอะมากนะ ดูร้านขายตุ๊กตา มีหมีมานั่งด้วย ส่วนตรงนี้เป็นร้านขายตุ๊กตาหมีนะโหมีคนต่อคิวที่จะเพื่อที่จะถ่ายรูปเยอะมาก ใจรอนานเหมือนกันนะช่วงตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูโบสถ์กันด้านในนู่นโบสถ์ก็อายุเจ็ดร้อยปีแล้วนะโอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก อากาศดีไง มันตอนแรกสามีชวนเข้าไปในโบสถ์นะ แต่พอพอเข้าไปดูตรงประตูนะ โอ้โห มีนักท่องเที่ยวเยอะมากด้านในเนาะ แกก็เลยไม่เข้า ก็เลยพากันเดินออกนะ เราก็เลยไปต่อกันในเมืองนะ เข้าไปในตลาด เมืองนี้ส่วนใหญ่แล้วจะขายพวกอุปกรณ์ที่ตกแต่งงานคริสต์มาสเนาะ มีเยอะมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก เป็นอะไรที่ถ่ายยากมากเนาะกับช่วง YouTube ตอนนี้ เพราะว่ามีกฎหมายออกมาใหม่เนาะ เขาไม่ให้ถ่ายติดบุคคลที่สามนะ หรือบุคคลภายนอกที่เราไม่รู้จักและเราไม่ได้ขออนุญาตเนาะ ตอนนี้ใจก็เลยระมัดระวังไม่ให้ติดบุคคลอื่นเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะ ที่ว่าไม่มีคนอยู่ในเฟรมเลย ใจขอแนะนำว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากนะ สวยงาม แล้วก็คนที่ชอบซื้อของเบ็ดเตล็ดกับวันคริสต์มาสเนาะ มาเมืองนี้ก็จะไม่ผิดหวังเนาะ แต่ขอแนะนำว่าให้มาวันธรรมดาดีกว่านะ เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย อากาศดีเนาะ จากนั้นเราได้มาเดินบนถนนกำแพงเนาะ เขาจะมีถนนให้เราเดินอยู่บนกำแพง เราไปดูกันด้านบนเนาะ สวยมากวิว ระหว่างที่เราเดินอยู่บนซุ้มกำแพงนะ เราจะไม่ร้อนเนาะ บรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบายเนาะ เพราะเขามีหลังคาให้เราตลอดทางนะ ด้านข้างเราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ แล้วก็ด้านขวามือเราจะมองเห็นเป็นบางจุดเนาะ ใจไม่รู้นะว่าเขาความยาวของกำแพงนี้ยาวกี่กิโลเมตร เขาไม่ได้เขียนบอกเนาะ อุ๊ย ตรงนี้ประตูทางเข้าอีกอัน ข้างกำแพงเขาก็จะมีรายชื่อของคนที่เขาบริจาคเงินสร้างกำแพงนี้เนาะ สมัยก่อนเขาสร้างได้เก่งมากนะดูสิ ไม่มีตะปูนะ ใช้ไม้เป็นสลัก เห็นไหม นี่อันนี้เรามาดูฝั่งนี้กัน จะมองเห็นอีกมุมหนึ่งด้านล่างเนาะ นี่โอ้ ด้านล่างมีสะพาน ชิบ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 โอ้บ้านมีแต่เก่าๆอ่ารายชื่อแต่ละบุคคลที่เขาบริจาคเนาะกี่เมตรนะเขาก็จะเขียนไว้อันนี้เขาบริจาคห้าเมตร ความยาว เขาก็จะทำเหมือนประมาณบ้านเราเนาะ บ้านเราก็เวลาสร้างกำแพงก็กี่เมตรอะไรประมาณนี้นะ ทางตรงนี้ถ้าคนอ้วนประมาณร้อยกิโลจะผ่านยากมากเลย เดินเดินตรงไม่ได้นะ ต้องเดินตะแคงตะแคง แคบมาก นี่เราได้มาถึง จุดลงอีกที่หนึ่งนะ ก็จะไม่มี ยาวต่อไปเนาะเราต้องลงแล้วเดินด้านล่างแต่ว่ามีกำแพงแต่ว่ามันจะไม่สูงเหมือน ด้านนี้เนาะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างแล้วเดินด้านล่างกัน นี่มี นี่ทีแล้วเราเดินมาจากตรงนู้น ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็น เป็นโบสถ์นะ ด้านล่างก็จะเป็น น้ำ ส่วนด้านล่างนู้นก็จะเป็นสวนเนาะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูสวนข้างล่างกัน โอ้ เพื่อนๆดูกำแพงสิดูแข็งแรงมากเลยอะ เนาะ สมัยเจ็ดร้อยแปดร้อยปีที่แล้วเขาสร้างได้เก่งมากเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะ มีกำแพงชั้นนอกแล้วก็ชั้นในแล้วก็มีอีกข้างบน เขาทำป้องกันศัตรูที่แล้วเนาะที่เขามีสงคราม ด้านบนที่เห็นอยู่ก็เป็นโรงแรมนะ แต่เราไม่ได้เดินไปด้านในเนาะ เพราะว่ามันอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งเราเดินอยู่บริเวณด้านนอกเนาะ นอกกำแพงแล้วตรงนี้เขาก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้นั่งชมวิวนะบรรยากาศ ร่มรื่นต้นไม้เขียวขจีไปหมดเลยช่วงนี้เนาะ แต่หน้าผาน่ากลัวมากนะสูงมาก จากนั้นเราก็ได้เข้ามาเดินในเมืองจุดศูนย์กลางของเขาเนาะ ถนนแถวนี้ก็จะเป็นร้านขายของชำร่วย อันนี้ก็เป็นบ้านโมเดลไฟเนาะ ก็ตกแต่งไฟด้วยไฟ แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นขายของตกแต่งงานคริสต์มาสตลอดทั้งทางเนาะ แล้วเราก็มุ่งหน้าที่จะเดินไปซุ้มประตูอีกด้านหนึ่งของกำแพงนะ เพื่อที่จะขึ้นไปบนกำแพงเดินบนกำแพงอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ไปถึงจุดจบที่เราขึ้นมาตั้งแต่ที่แรกนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงด้านนี้นะ เราไปอีกประตูหนึ่ง เราจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของไป
Da geht es runter.
ถนนที่นี่ไปข้างล่าง ในท่วมเขาก็มีที่เดินอีก ใหญ่มากนะบ้านหลังนี้สวยมากเลยดู เขาทำเป็นแหลมนะ ด้านบน ก็จะมีห้องใต้หลังคาเนาะ ข้างบนนะเห็นไหม ที่กระหน้าต่างเล็กๆด้านบนอันแหลมนะ ก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งนะตรงเนี้ย สามารถ ก็เขาส่วนมากก็จะเป็นห้องเด็กเนาะ เด็กชอบนอนอยู่บนใต้หลังคา เราก็มาถึงจุด เริ่มต้นที่เรา ขึ้นตั้งแต่ที่แรกนะ นู่นไงตั้งแต่ที่แรกที่เราขึ้น ตรงโน้นนะ เดี๋ยวเราก็ไปลงตรงโน้น ใจ กะประมาณเอานะถ้าเดินโดยรอบกำแพง เมืองนี้เนาะก็ประมาณสามกิโลเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกเราไว้เนาะว่ากี่กิโล หอบเลย แต่ข้างบนนี้ ลมเย็นสบายเนาะ แดดร้อนแต่ก็ลมเย็นสบายอยู่ เดี๋ยวเราไปลงกันตรงนู้น เราก็จะถึงทางลงแล้ว เมืองที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะเขามีห้องน้ำให้โดยรอบเลยเนาะ แต่ละจุดละจุดเขาก็จะมีห้องน้ำไว้ให้ นักท่องเที่ยวเนาะ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่าง ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ใจด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ